ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่นะครับ31นะครับ พฤษภาคม 2566 นะครับ เดือน 5 นะ ครับ66 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ วันพุธสีเขียวสีเขียวนะครับนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ เป๋าตุงเป๋าตุงนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอ้าวมีอะไรมาฝากบ้างนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจดเอาไปทุกตัวนะครับ31 พฤษภาคม 2566 ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ เด่น 890 นะครับ เน้นที่ 8 กับ 9 นะครับ ตัวเด่นที่สุดก็คือ 9 นะครับ 9119 9229 9339 9449 9559 นะครับ ส่วน 8 ก็ 8118 8228 8338 8448 8558 นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าศูนย์มาก็น่าจะเป็น0 01 02 03 นะ ประมาณนี้นะครับ จดไปนะครับ จดไปทุกตัวทุกตัวเลย เพื่อไปเทียบดูนะครับ เพื่อไปเทียบไปเสี่ยงดูนะครับ ชนชอบค่อยว่ากัน ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ จดทันอยู่เนาะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงด้วย สวัสดีครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับ